สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนในเรื่องของการคำนวณตัวเลขจากตัวฐานข้อมูลตัว MySQL ตัว Database ของเรานั่นเอง ซึ่งเป็นการดึงข้อมูลออกมาแสดงทางหน้าเว็บเพจของเราด้วยอย่างตัวอย่างเช่นเป็นพวก e-commerce หรือใครที่ไปพัฒนาของซอฟต์แวร์ของตัวเองนะครับหรือโปรแกรมของตัวเองนะครับสมมุติว่าตัวเราเองเปิดร้านขายของ หรือเป็นร้านขายกับข้าวนะครับขายอาหารนะครับอยากจะรู้นะครับรายละเอียดว่ามีรายรับรายจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนสามารถที่จะคำนวณตัวเลขได้เราไปดูกันเลยนะครับว่าทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ อยู่ทางฝั่งขวามือนะครับจะเป็นชื่อไซต์งานของเราที่เป็นแบบนี้ได้นะครับคือเราต้องทำการกำหนดไซต์นะครับจะไม่ขออธิบายนะครับในเรื่องของการกำหนดไซต์สามารถที่จะย้อนกลับไปดูได้นะครับในการกำหนดไซต์นะครับหรือตัวผมเองนะครับจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้เราคลิกขวาครับ New File นะครับ ตั้งชื่อตัวเว็บเพจของเรานะครับอันนี้ผมจะขอตั้งเป็น Product ทำการดับเบิลคลิกขึ้นมาครับ เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ อยู่ในมุมมองของดีไซน์ครับ นะครับ ทีนี้เราจะทำการดึงข้อมูลออกมานะครับซึ่งเป็นข้อมูลที่อยู่ในตัว MySQL ของเรานะครับอันนี้คือผมขอยกตัวอย่างนะครับมีอยู่10รายการนะครับมีชื่อลูกค้านะครับแล้วก็มีรายการสินค้าแล้วก็มีจำนวนเงินราคาต่อรายการนะครับอย่างเช่นนะครับเกาเหลาเนื้อตรงนี้40 บาทต่อ1หน่วยถ้าเพิ่มเป็น2นะครับตรงนี้ก็จะกลายเป็น 80เดี๋ยวเรามาดูวิธีเราจะทำการรายงานนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมจะทำการสร้างตารางขึ้นมานะครับเพื่อที่จะรายงานนะครับ ยกตัวอย่างก็คือถ้าตัวนี้ก็คือเหมือนมันก็หมายถึงกับ เหมือน Excel ครับเวลาเราแสดงผลก็จะมีลำดับที่นะครับมีชื่อ ลูกค้า มีรายการสินค้านะครับมีจำนวนเงินนะครับแล้วก็ มีกี่หน่วยที่ซื้อขายไปนะครับแล้วก็คำนวณออกมาเป็นตัวเลข อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่ติ้งต่างขึ้นมานะครับเท่ากับนะครับ sum ตั้งแต่แถวนี้จนถึงแถวนี้นะครับ เราก็เอาแถวนี้นะครับเท่ากับ ช่องนี้ คูณด้วยจำนวนนะครับ คูณด้วยจำนวนนะครับ ทีนี้ถ้ามีการเพิ่มตรงนี้สักเป็น 3 หน่วยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น120นะครับ ตรงนี้ก็จะเพิ่มไปด้วย ถ้าตัวนี้ 3 หน่วยนะครับ เห็นไหมตรงนี้ก็จะเพิ่มไปด้วยนะครับ ซึ่งตัวฐานข้อมูลนะครับ เราจะทำในลักษณะนี้นะครับทีนี้เราจะมาสร้างตารางเหมือนแบบนี้นะครับ ไปที่ Dreamweaver ของเรานะครับ ลืมไปว่ามีกี่คอลัมน์นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะครับ มี 1 2 3 4 5 นะครับ มีอยู่ 5 คอลัมน์นะครับ อันนี้เราไม่เอานะ แค่แสดงให้เห็นเฉยๆนะครับ เราก็ไปนะครับที่ HTML ครับ ไปแทรก table ครับนะ ตรงนี้ table นะครับ แทรกนะครับ คอลัมน์นะครับ คอลัมน์เมื่อกี้มี 5 คอลัมน์นะครับ จำนวนแถวตรงนี้ก็คือ row คือแถวนะครับ เอาไว้ 2 ก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เอาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ เอาสัก 60% นะครับ เปลี่ยนหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์ถูกต้องแล้วนะครับ ตกลงนะครับ ทีนี้ คลิกแล้วก็จัดนะครับ รูปแบบของตารางให้อยู่ในกึ่งกลางนะครับ อันนี้ก็คือลำดับนะครับ ตั้งชื่อเลย หัวตารางนะครับลำดับ ชื่อลูกค้า รายการสินค้า ราคาต่อหน่วยนะครับ แล้วก็หน่วยนะครับ หน่วยหรือจำนวนนั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จัดกึ่งกลางไปเลยนะครับ คุมดำนะครับ แล้วก็ center ครับ ก็จะได้กึ่งกลางนะครับ ทีนี้เมื่อเราได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับ ให้เรากด save เอาไว้ก่อนนะครับ ทีนี้เรากลับไปที่ตัว PHP MyAdmin ของเรานะครับ PHP MyAdmin นะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของการคำนวณตัวเลขนะครับ เป็นเรื่องของ Operator นะครับ ให้เราไปนำข้อมูลออกมานะครับ ให้เรานำข้อมูลออกมาก่อนนะครับทำการ select ออกมาก่อนนะครับ เราไปที่ตรงนี้นะครับคำสั่งนะครับ select star from product นะครับ คัดลอกมาเลยครับ กลับไปที่ Dreamweaver ครับ พอมาอยู่ในส่วนนี้แล้วนะครับ ไปที่ส่วนโค้ดครับ ข้างบนนะครับ บนสุดเลยนะครับลบตัวสีแดงๆนี้ออกไปเลยครับ เปิดแท็ก PHP ครับ PHP นะครับ ทำการแทรกไฟล์นะครับที่ทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลกับ PHP นะครับ แล้วก็ include เข้ามาใช้ครับ include นะครับ ชื่อไฟล์ที่ผมเขียนคำสั่งในการเชื่อมต่อฐานข้อมูลก็คือไฟล์นี้นะครับ connectdb นะครับ Connect db.php PHP ครับ กด save ครับ พอกด save แล้วมันจะมีแท็บขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกดูนะครับ ชื่อไฟล์ไม่ถูกครับ connect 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 อันนี้คือถ้าเป็นแบบนี้คือเราพิมพ์ชื่อไฟล์ไม่ถูกนะครับ connect ตกตัว t ไปตัวหนึ่งครับ ใส่ตัว t เข้าไปครับ กด save นะครับคลิกดูครับ นี่มาแล้วนะครับ เนี่ยมีคำสั่งมาแล้วนะครับ กลับไปที่ source code นะ connect นี่นะครับ นะตรงนี้นะครับถ้าพิมพ์ชื่อไฟล์ไม่ถูกนะครับ ก็จะเรียกใช้งานไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่รู้จักชื่อไฟล์ นะครับ ต่อไปนะครับ enter ลงมาครับกำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ ตัวแปรตรงนี้เราตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะครับ ผมจะขอตั้งชื่อเป็น SQL นะครับ SQL เท่ากับ ตามนี้เลยนะครับ single quote double quote นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้นะครับเขาเรียกว่า single นะครับ ถ้าเป็นขีดเดียวคู่กันนะครับ แต่ถ้าเป็นขีดคู่แล้วก็มาคู่กันเขาเรียกว่า double quote นะครับ double quote นะครับวางคำสั่ง SQL ลงไป นะครับ Enter ลงมาครับกำหนดตัวแปรขึ้นมาอีกหนึ่งตัวแปรนะครับ เพื่อที่จะเก็บนะครับคำสั่งที่ใช้ในการ query นะครับ ผมตั้งชื่อเป็น query underscore sql นะครับ เท่ากับ mysqli underscore query นะครับ string link นะครับ แล้วก็ comma string sql นะครับ string sql นะครับ เดี๋ยวขออธิบายนะครับว่าลิงก์ตรงนี้มาจากไหนครับ ลิงก์ตรงนี้คือมาจากการที่เราแทรกไฟล์ connect ตรงนี้เข้ามาใช้นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็คือลิงก์นะครับที่ทำหน้าที่ในการเก็บคำสั่งนะครับ ที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างตัว ฐานข้อมูลนะครับ MySQL กับตัว PHP นะครับ นะทีนี้ก็ enter ลงมานะครับกำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ เพื่อเก็บคำสั่งที่จะใช้ในการดึงข้อมูลจากตัวฐานข้อมูลออกมาแสดง นะครับ อขอตั้งเป็น rs นะครับ SQL นะครับ เท่ากับ mysqli แล้วก็ fetch axon underscore query นะครับ กด save นะครับ ทีนี้ทำการคัดลอกนะครับ คัดลอกตรงนี้เอาไว้นะครับ กลับไปดูในมุมมองของดีไซน์นะครับ เพื่อที่จะเห็นนะครับว่าเราจะทำในส่วนไหนนะครับ ทีนี้เราจะนำข้อมูลมาแสดงในส่วนนี้นะครับ ให้เราคลุมดำไว้เลยนะครับ คลุมมาทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ส่วนโค้ดนะครับ ซึ่งมันจะทำการคลุมไว้ให้นะครับ ทีนี้ให้เราทำการนะครับพิมพ์คำสั่งนะครับ เปิดแท็ก PHP บนแท็ก tr นะครับ มันจะมี tr กับ slash tr นะครับ อันนี้คือแท็กเปิดของการขึ้นแถวใหม่นะครับ แล้วก็เปิดแท็ก PHP นะครับ ใช้ loop นะครับ loop do นะครับ ลบปีกาตัวสุดท้ายออกนะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ลงมาตรงนี้นะครับ ปิดแท็กตัว tr นะครับ แล้วก็ ปิดปีกา y นะครับ y แล้วก็วางคำสั่งที่เราคัดลอกไว้เมื่อสักครู่นี้ นะครับ กด save นะครับ ทีนี้เราไปดู PHP MyAdmin นะครับ ทีนี้เราจะนำข้อมูลออกมาแสดงนะครับ ทีนี้เราก็จะนำ ID ออกมานะครับอันบรรทัดแรกนะครับคือ ID นะครับ ตรงนี้คือลำดับตรงนี้นะครับ เราก็คัดลอกเอาตัวนี้เอาไว้นะครับ คัดลอกนะครับ อันนี้ลบออกไปเลยก็ได้นะครับ PHP echo นะครับ ID นะครับ กด save นะครับทีนี้กลับไปทดสอบดูนะครับ new tab ขึ้นมาใหม่นะครับ 127 /php นะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมตั้งชื่อไฟล์ว่า product.php นะครับ นี่นะ product.php คลิกไปครับ เห็นไหมครับ มาแล้วข้อมูลมาแล้วนะครับ 10 คนนะครับ ซึ่งตรงกันไหมครับ นี่ครับ มี 10 คน นะครับ นะมี 10 คน ทีนี้ ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าเราจะเอาอะไรออกมาครับ ต่อไปก็เอาชื่อออกมาครับ customer ครับ customer เราคัดลอกตรงนี้มาเลยครับ คัดลอกนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมานะครับ ก็คือตัวนี้ครับ ชื่อลูกค้า เปลี่ยนชื่อเป็น customer นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือรายการสินค้าก็คือ product นะครับ product หรือ order นะครับ แต่ถ้าเราใช้ order มันก็จะตรงกับคำสงวนของภาษา PHP นะครับ ผมก็เลยใช้ product นะครับ ตัวต่อไปก็คือราคานะครับ ราคา จำนวนว่ามีกี่จำนวนนะครับ เราซื้อหรือ จำนวน order ที่เราทำไปเนี่ย เราซื้อไปเท่าไหร่นะครับ อาจจะมี 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วยก็ว่ากันไปนะครับ unit นะครับ กด save ครับ เปิด เบราว์เซอร์ขึ้นมาครับ ทำการ refresh ดูครับ ผิดตรงไหนเอ่ยนะครับ บรรทัดที่ 26 ไปดูบรรทัดที่ 26 ครับ บรรทัดที่ 26 customer เขียนตกไปครับ ต้องเป็นตัว M นะครับ ตัว M กด save ครับ ทำการ refresh ครับ มาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะทำการใส่เส้นให้กับตารางนะครับ เราก็ ไปที่ Design ครับนะเราเอาเมาส์นะครับ เอา cursor เนี่ยไปคลิกใส่เส้นของตารางนะครับ border ข้างล่างนะครับ ให้กำหนดเป็น 1 นะครับ นะ Cell Space นะครับ Cell Pad ตรงนี้ให้ตั้งค่าเป็น 0 นะครับ กด Save ครับ Refresh ครับเป็นตารางขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้เราจะกำหนดให้ช่องตารางมันห่างนะครับ ให้มันกว้างขึ้นสูงขึ้น แล้วก็สามารถกำหนดได้นะครับตรงข้างบนเนี่ยจะขอตั้งเป็นสัก 35 นะครับก็คลุมดำนะครับ แล้วก็ใส่ลักษณะของตัวหนานะครับ ตัวนี้ก็สัก 30 นะครับ แล้วก็ enter ไปนะครับ ความสูงของช่องตารางนะครับ กด save ครับ ไปที่เบราว์เซอร์ครับ refresh ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะกว้างขึ้นนะครับทีนี้เรามาจัดตกแต่งตรงนี้ครับ คลุมดำ2ช่องนี้นะครับ เลือกให้อยู่ใน center นะครับ กึ่งกลาง กึ่งกลางทีนี้เราจะทำการเพิ่มเข้าไปอีกช่องหนึ่งนะครับ เราคลิกที่เส้นของตารางนะครับ ดู cost ตรงนี้นะครับ ให้เพิ่มจาก 5 เป็น 6 นะครับทำไมถึงต้องเพิ่ม เพราะว่าเราจะทำการรวมก็คือรวมจำนวนเงินนั่นครับกด save นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรนะครับ ยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันก่อน ทีนี้เรามาอีกช่องหนึ่งก็คือรวมสินค้าทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เราจะทำการแทรกลงมาอีกหนึ่งแถวนะครับ ข้างล่างนะครับ เราเอาเมาส์ไปคลิกใส่ที่เส้นครับ คลิกใส่ที่เส้นจาก 2 นะครับ ให้เป็น 3 นะครับ Enter ลงมานะครับ ทีนี้เราคุมช่องตรงนี้เอาไว้นะครับ แล้วกลับไปที่มุมมองของโค้ดครับ ทีนี้จะสังเกตเห็นว่านะครับ y มันยังปิดตรงนี้อยู่นะครับ แต่เราจะมาให้ตัวนี้มันซ้ำด้วยนะครับ เราก็เปลี่ยนนะครับ คัดลอกไปนะครับ คัดไปเลยนะครับ มาปิดตรงนี้นะครับมาปิดตรงนี้นะครับ Enter ลงมานะครับ แล้วก็วางนะครับ กด Save ไปที่มุมมองของดีไซน์ ทีนี้เราจะมารวมตรงนี้ให้เราทำการผสานเซลล์คลุม 3 ช่องนี้ครับ กด Ctrl Alternate แล้วก็ตัว M นะครับ จะเป็นการผสานเซลล์นะครับ จัดตำแหน่งให้อยู่ทางด้านชิดขวานะครับ เลือกเป็น Right นะครับ พิมพ์กันเลยคำว่ารวมตรงนี้เป็นอะไรยังไม่รู้ ทีนี้สิ่งที่เราจะคำนวณคือมีช่องรวมของราคานะครับ แล้วก็รวมของแต่ละรายการนะครับ อันนี้คือรวมทั้งหมด รวมของแต่ละรายการ กลับไปที่ PHP MyAdmin เปิด PHP MyAdmin นะครับ ทีนี้เราจะใช้สูตรนะครับในการคำนวณแล้วทีนี้เดี๋ยวขอยกตัวอย่างก่อนว่าตัวนี้ก็คือเป็น 1 ไว้ก่อนนะครับ 1 นะครับ คือรวมทั้งหมดจะต้องได้ 500 นะครับ รวมทั้งหมดจะต้องได้ 500 นะครับ เราไปที่ SQL นะครับ เข้าไปที่ MySQL นะครับ ทีนี้เราจะทำการเปลี่ยนคำสั่งนะครับ เราลบ where ออกไปนะครับ แล้วก็ลบ star ออกไป เราใช้สูตร sum นะครับ พิมพ์คำว่า sum แล้วก็เปิดปิดวงเล็บ sum sum เราเอาจำนวนเงินเข้าไปใส่ข้างใน ทีนี้ให้เราคัดลอกตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ทดสอบดูนะครับ คัดลอกนะครับ Ctrl C คัดลอกเอาไว้นะครับ เราก็มา go ดูนะครับ go นะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ได้ 500 นะครับ ได้ 500 นะครับ ทีนี้ถ้าเราจะทำการเพิ่มจำนวนตรงนี้ถ้าเป็น 2 ตรงนี้จะต้องเป็น 540 นะครับ เดี๋ยวต้องมาทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะได้หรือเปล่า นะครับ ไปที่ browse ก่อนนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็น 2 นะครับ ดับเบิลคลิกนะครับ เปลี่ยนเป็น 2 หน่วยนะครับ นะ Product นะครับ มันได้เท่าไหร่ครับ ยังได้ 500 เหมือนเดิมนะ เอาไปที่ SQL นะครับ ลบคำสั่งเดิมออกไปนะครับ วางคำสั่ง ทีนี้เราจะทำการ คูณด้วย นะครับ unit ครับ คูณด้วย unit นะครับ ทีนี้ทำการทดสอบดูนะครับ ว่ามันจะได้ 540 หรือเปล่านะครับ Go ครับ เห็นไหมครับ 540 นะครับ ทีนี้ถ้าเพิ่มตัวนี้ เพิ่มตัว 50 เข้าไปเป็น 3 หน่วย นะครับ ก็จะต้องได้เป็น 640 นะครับ ตรงนี้นะครับ แกงไตปลานะครับ 50 บาทต่อหน่วย ทีนี้เราใช้เป็น 3 หน่วย นะครับ แล้วก็ไปปรับตรงนี้ แกงไตปลาอยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ แกงไตปลานะครับ เพิ่มเป็น 3 หน่วยนะครับ เปลี่ยนเป็น 3 หน่วยนะครับ แล้วก็ไปที่ SQL แล้วก็ลบคำสั่งนี้ออกไปนะครับ วางคำสั่งเดิมเข้าไปนะครับ ซึ่งเอาตัว จำนวนเงินนี้คูณกับ จำนวนหน่วย มันจะต้องได้ 640 ทีนี้ go ดูครับ เห็นไหมครับ 640 นะ เหมือนกันนะ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่ม ตัวกระเป๋าเป้ตรงนี้เข้าไปนะครับ เป็น 10 หน่วยนะครับ ซึ่งมันจะต้องได้ 1,000 นะครับ นะ10 หน่วยนะครับ browse ก่อนนะครับ ตัวกระเป๋าเป้นะครับ จะขอเพิ่มเป็น 10 หน่วย นะครับจำนวนเงินจะต้องออกมานะครับเป็น 1,000 นะครับ ทีนี้เราไปที่ SQL ครับ นะ ทีนี้เราทำการลบนะครับคำสั่งนี้ออกไปนะครับ แล้วก็วางคำสั่งที่เราคัดลอกเอาไว้นะครับ go ครับ 1,000ไหมครับ ได้ 1,000 นะครับ 1,000 เห็นไหมครับ 1,000 ทีนี้พอแล้วก็น่าจะได้แล้วนะครับ น่าจะถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ให้เราทำการเอาคำสั่งนี้นะครับ คัดลอกคำสั่งนี้ไป คัดลอก เมื่อสักครู่นี้เรายังไม่ได้กำหนดตัวแปรให้นะครับ เดี๋ยวขอกำหนดตัวแปรก่อนนะครับ ทีนี้เราเข้าไปที่ SQL ลบคำสั่งนี้ออกไป วางคำสั่งนี้นะครับ แล้วก็เป็นการกำหนดตัวแปรก็คือ add นะครับ เป็น total นะครับ แล้วก็คัดลอกคำสั่งนี้เอาไว้นะครับ go ดูครับ เห็นไหมครับ มันจะขึ้น total มาให้นะครับ คือ 1,000 ไปที่ Dreamweaver ครับ ทีนี้เราเข้าไปที่โค้ดครับ ในส่วนนี้เราจะเลื่อนขึ้นไปข้างบน ทีนี้ก็ enter ลงมานะครับ เรากำหนดตัวแปรขึ้นมา 1 ตัวแปรนะครับ จะขอตั้งเป็น sum นะครับ เท่ากับนะ double quote แล้วก็วางคำสั่งนี้ลงไปนะครับ enter ลงมานะครับ query นะครับ sum เท่ากับ mysqli underscore query นะครับ string link นะครับ string sum นำข้อมูลออกมาแสดงนะครับ ก็ rs string rs underscore sum นะครับ เท่ากับ mysqli underscore fetch เหมือนกันนะครับ axon นะครับ string นะครับ query sum นะครับ ทีนี้เราคัดลอกเอาตรงนี้ไปนะครับ คัดลอกนะครับ แล้วตัวแปรเราก็ใส่ total ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ เรารู้ไหมว่าตรงไหนครับ รวมนะครับรวมอยู่ตรงนี้นะครับ รวมนะ หรือถ้าเราไม่มั่นใจนะครับ เราไปที่มุมมองของดีไซน์นะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะเอาจำนวนรวมมาใส่ตรงนี้นะครับคือตรงนี้นะครับ แล้วก็ PHP echo วางนะครับ array ตรงนี้ชื่อ total นะครับ กด save ทีนี้ไปที่เบราว์เซอร์ครับ refresh ดูครับ เห็นไหมครับ 1,000 นะครับ 1,000 นะ ทีนี้เราจะมารวมนะครับ แต่ละหน่วยแต่ละหน่วยของตรงนี้นะครับ รวมแต่ละหน่วยของตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เอา 1,000 มาด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็คือ ซึ่งก็เป็นตัวเดียวกันนะครับ 1,000 กด save นะครับ ทีนี้เราจะเอาราคาต่อหน่วยนะครับ มาคูณกับจำนวนหน่วยนะครับ ซึ่งตัวนี้จะต้องได้เท่ากับ 80 นะครับ ตรงนี้ 40 คูณ 10 นะครับ จะต้องได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ 40 เป็น 40 ก็คือ 400 นะครับ ทีนี้ เราใช้ตัวนี้นะครับคัดลอกตัวนี้มานะครับ คัดลอกจำนวนนะครับ คัดลอกมาคือช่องนี้นะครับ echo ออกไปนะครับ แล้วก็ไปคัดลอกเอาตัว unit มานะครับ Ctrl C คัดลอกนะครับ แล้วทำการคูณนะครับ สัญลักษณ์การคูณก็คือดอกจันนะครับ คูณตัวนี้นะครับ กด save ครับ เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับทำการ refresh ดูครับนะเรา echo หรือยังครับ รวมช่องรวมอยู่ตรงไหนเอ่ยผิดช่องนะครับ เราต้องเอาตัวนี้นะครับ คัดลอกไปตรงนี้นะครับ Ctrl C คัดลอกไปเลยนะครับ แล้วก็ delete ออกไปนะครับ ซึ่งเราจะต้องเอามาใส่ช่องนี้นะครับ เมื่อกี้ทำผิดช่องนะครับCtrl V วางนะครับ กด Save ครับไปที่เบราว์เซอร์ครับทำการ refresh ดูครับ เห็นไหมครับได้มาแล้วนะครับ 80 นี่นะครับ ก็คือได้จำนวนเงินนะครับ รวม ทีนี้มันเป็นตัวเลขอยู่นะครับ เราจะทำการถ้าเป็นนะครับหลักพันจะต้องมีคอมมาคั่นนะครับ คั่นตัวเลข3หลักนะครับ นั่นคือรูปแบบ number นะครับ ให้เราไปใช้ฟังก์ชันนะครับ number นะครับ ไปที่ Dreamweaver ครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกินพันนะครับเราคัดลอกตรงนี้เอาไว้ก่อนนะครับ คัดลอกนะครับ คลุมแล้วก็ Ctrl C กด delete ออกไปนะครับเราพิมพ์ฟังก์ชันนะครับ number underscore format นะครับเห็นไหมมันจะขึ้นมาให้แล้วนะครับ ตรงนี้เราก็คลิกเอาเลยนะครับ แล้วก็วางนะครับลงไปนะครับ ต่อไปก็คือคอมมาคั่น ตรงนี้คือจุดทศนิยมนะครับ ว่าจะให้มีทศนิยมหรือเปล่านะครับ สมมุติว่าเราต้องการทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ เราก็ใส่เลข 2 ไปนะครับ ก็จะมีทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ ลองกด save ดูครับ ทำการ refresh ดูครับ เห็นไหมครับ ก็จะมี 1,000.00 นะครับ ถ้าเราจะใส่ 3 ตำแหน่งนะครับ เราก็ใส่เลข 3 กด save ครับ refresh ก็จะมีจุด 0 0 0 3 ตัวนะครับ ทีนี้ถ้าตรงนี้มันไม่ได้มีทศนิยม เราก็ไม่ต้องเอาทศนิยมมาใส่นะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ทศนิยมนะครับ ใส่แค่ตัวเลขก็พอนะครับ กด save ครับ refresh นะครับ ก็จะได้เป็น 1,000 ตัวนี้ก็ใช้ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ ขอคัดลอกไปเลยนะครับ คัดลอกแล้วก็ไปวางทับเลยนะครับ กด save refresh ดูครับ ทีนี้จะลองไปเปลี่ยนข้อมูลนะครับ เปลี่ยนข้อมูลตัว MySQL นะครับ จะไปเพิ่มจำนวนนะครับ หรือเปลี่ยนราคานะครับ ราคาอาจจะเพิ่มขึ้นอย่างนี้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจากเดิมมัน 80 บาท ก็อาจจะเป็นสัก 120 นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 40 บาทนะครับนะจากตัวนี้ 80 เป็น 120 นะครับ เพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับ เพิ่มขึ้นอีก 40 บาท refresh ครับเห็นไหมก็จะเป็น 120 ทีนี้ลองเพิ่มจำนวนตรงนี้สัก 3 หน่วย เห็นไหมตัวนี้ราคาเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เปลี่ยนไปแล้วตัว 120 นะครับ เป็น 3 หน่วยนะครับ เปิดตัวนี้ขึ้นมา refresh ครับไหมครับ 3 หน่วยนะครับ 360 นะครับตัวนี้ 60 นะครับก็จะขอเพิ่มสัก 5 หน่วยนะครับ 6 5 30 ก็เป็น 300 นะครับตัว 60 นี้ก็จะเป็นสัก 5 หน่วยนะครับดูว่าตรงนี้มันจะเป็น 300 หรือเปล่านะครับเห็นไหมครับเป็น 300 นะครับ ราคามันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับครับคลิปนี้นะครับก็เป็นวิธีนะครับในการคำนวณนะครับเป็นการใช้ Operator นะครับอย่างตัว Operator ก็จะมีการบวก ลบ คูณ หารนะครับครับคลิปนี้นะครับก็น่าจะมีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับในการเกี่ยวกับการคำนวณตัวเลขนะครับของตัว MySQL นะครับซึ่งเป็นการดึงข้อมูลออกมาแสดงด้วยนะครับซึ่งก็สามารถนำไปต่อยอดนะครับพัฒนาระบบต่อครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ